โดนเจ้าหน้าที่เบิร์ดพุ่งเลยครับบีก็โมโหเลยแต่พี่แกได้เข้าสู่โหมดสงครามด้วยบีได้ยิงรถของทหารมันพังซะเละเทะหมดเลยชาลีก็ได้มาห้ามบีไว้ก่อนที่เขาจะทำลายไปมากกว่านี้บีต้องการไปจัดการไอ้สองตัวนั้นครับมีเช่นนั้นโลกใบนี้ถึงคราวอวสานแน่นอนก่อนไปชาลีได้มาจูบแม่โมเทนะครับเธอและบีก็ซิ่งไปหาพวกมันเลยตอนนี้ครอบครัวของชาลีมาตามหาชาลีให้กลับบ้านนี่ครับเจ้าหน้าที่เบิร์ดก็ตามชาลีมาติดๆแต่แม่ของเธอก็มาแซงไว้แม่ของเธอจะพาชาลีกลับไม่ได้